รู้เรื่อง คนกลาง
เยอะ อะ อะมันไอเน็ตที่นี่มัน drop มากเลยอะถ้าดูยูทง YouTube บางทีแบบเปิด YouTube YouTube มันยังหมุนติ้ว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 อยู่เลยอะ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนซิมก่อนทีละเดี๋ยวเขาเปลี่ยนซิมก่อนเขาใช้เน็ต เปลี่ยนซิม แป๊บหนึ่ง กระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะ
ทุกคน เน็ตเขาเหมือนกับว่า มัน มันตะขุกตะขักอะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือต้องเปลี่ยนซิมจริงๆแล้วอะปล่อยไว้ไม่ได้
ไม่รู้ว่าคนไทยเขาดูไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเอาที่เปลี่ยนซิมออกมาก่อน อยู่ไหนอะ ไม้จิ้มฟันอยู่ไหน ไม้จิ้มฟันหาย นี่แต่เหรียญบาทนะเนี่ยเต้ คิมิโนโตะสวัสดี อืม เมื่อวานได้เอาออกมาเล่นปะวะ หายไปไหนอ่ะ นี่ไง เหรียญเยอะแล้วจัด เหรียญน่ารักจังเหรียญมันเยอะเพราะว่ามันเป็นเหรียญบาทไทยอ่ะมันก็เลยเยอะ เดี๋ยวมันก็ reset นะคะไม่มีซิม ก็ ทำการเอาซิมออก Thank you ซินีขอบคุณครับ เน็ตเยอะจัดเดี๋ยวเอามาอัดชิดจ้ะ อันนี้ยังใช้ของ True เลย